มาพร้อมกับชุดกระจังหน้าตรงนี้นะ V-Motion เครื่องยนต์บล็อกนี้ครับ ถูกพัฒนามาเพื่อระบบ e-Power เท่านั้น มีความเสถียร ความนิ่ง ความเงียบในการใช้งาน เน้นการปั่นไฟที่รวดเร็วด้วยครับ ดูเหลี่ยมๆเหมือนกัน แต่ว่าตัวชุดไฟของเขาครับ จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่านะอ่าเป็นกรไฟฟ้าเหมือนกันนี่ มันก็จะใช้พื้นที่ตรงเนี้ย สั้นกว่าสิ่งที่ผมชอบมาก ๆ อยู่แล้วนะใน SERENA เนี่ยด้วยความที่มันเป็นประตูสไลด์ครับเพื่อนๆ ความกว้างในการลุกนั่งเข้าออกเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย แล้วก็ใครที่มีครอบครัวครับมีคาร์ซีทของเด็ก ๆ หรืออะไรเงี้ยเวลาจะอุ้มลูกอุ้มอะไรเงี้ยคือมันสะดวกมากๆ มันไม่ต้องคอยระวัง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเว็บไซต์ Autodeft ดอท คอม ทุกท่านครับ วันนี้ครับผมท็อปทาโร่ครับจะพาเพื่อนๆทุกคนครับไปสัมผัสคันจริงครับกับ Nissan SERENA e-Power ครับ เรียกได้ว่ารายละเอียดของเขาสเปคต่างๆ รวมถึงภายนอกภายในจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามชมไปพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับขุมพลังครับของ SERENA e-Power รุ่นนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะเราจะคุ้นเคยกับคำว่า S Hybrid แต่ในรุ่นใหม่นี้ที่ทาง Nissan ได้เปิดตัวล่าสุดของเจ้า SERENA ครับก็เป็นขุมพลัง e-Power แล้วนะมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะขนาด หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี นะครับพ่วงด้วย ระบบมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมที่มีพละกำลังนะสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตรนะครับติดตั้งมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ครับลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงครับซึ่งทาง Nissan บอกกับเราว่าเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับถูกพัฒนามาเพื่อระบบ e-Power เท่านั้น มีความเสถียร ความนิ่ง ความเงียบในการใช้งาน เน้นการปั่นไฟที่รวดเร็วด้วยครับ เรียกได้ว่าเราสามารถที่จะใช้งานขับขี่เจ้า SERENA e-Power เนี่ยได้ค่อนข้างที่จะ smooth แล้วก็เนียน แล้วก็ค่อนข้างเหมือนกับการขับขี่รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ มาดูกันที่รูปลักษณ์ดีไซน์ภายนอกกันนะครับกับรถ เอ็ม พี วี ขนาดกลางนะ นี่คือ SERENA ใหม่ขุมพลัง e-Power นะครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดกระจังหน้าตรงนี้นะ V-Motion ที่เป็น Generation ใหม่ครับ ซึ่งเขาจะรวมเอาในส่วนของตัวชุดไฟหน้าเนี่ย แอล อี ดี เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเส้นสายเนี่ยครับ แนวนอนตรงนี้มันจะเชื่อม เป็นเส้นเดียวกันกับชุดไฟหน้าเลยครับคาด ยาวทั้งสองฝั่งซ้ายและขวาเลย แล้วก็ตัวกระจังหน้าของเขาครับจะเป็นสีดำเงานะครับผม แล้วก็จะมีนี่เห็นไหม เขาซ่อนในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เนี่ยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมีแบบเนี่ยบริเวณแก้มด้านข้างนะ แล้วก็มีในส่วนของชุดกระจังหน้านะครับผม เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแผงเดียวกันใหญ่ๆเลย เรียกว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่ของทาง Nissan แล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้ Nissan ใหม่ด้วย แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนี่มีตัวกล้องซ่อนอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งเจ้า SERENA ใหม่นี้ก็มีในส่วนของกล้อง สาม ร้อยหกสิบ องศาติดตั้งมาให้ด้วยนะอ่ะเนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนดีไซน์เป็นเหมือน ช่องลมนะครับ เป็นช่องจริงๆนะครับเพื่อนๆผมสามารถที่จะมองผ่านไปได้เลยนะ แล้วก็ ตกแต่งด้วยตรงนี้จะเป็นสีออกดำๆหน่อยนะครับ โอเค ขยับมาด้านข้าง อยากให้ดูล้อ คือถ้าเทียบกับตัว S Hybrid ครับ มันแตกต่างชัดเจน อันนี้ล้อค่อนข้างที่จะดูแบบพรีเมียมมากกว่าเนาะ มันจะเป็นแบบ two tone นะครับผม รัดด้วยยาง สองศูนย์ห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหก ก็เป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วครับ ก็เป็นระบบเบรกดิสเบรกอะไรต่างๆแบบนี้นะ แล้วก็แก้ม ด้านข้างประตูตรงนี้นะครับผมก็จะเขียนว่า e-Power อย่างชัดเจนนะขยับมาด้านบนนะครับผม ตรงเนี้ยผมอยากให้ดูอีกนิดนึงนี่ เห็นไหมแก้มด้านข้างตรงนี้ มีเขียนคำว่า Serena เป็นเหมือนปั๊มลงไปด้วยนะครับ เป็นกรอบตรงนี้สีดำเงานะ แล้วก็เชื่อมกับบริเวณเนี่ย กระจกคล้ายๆกับตรงกระจกข้างๆ บริเวณติดกับตัวเสา A นะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่า กระจกบานหน้านะ ด้านข้างแล้วก็บานหน้าแล้วก็ฝั่งนู้นสามบานนะเป็น acoustic glass ด้วยนะครับ แล้วก็กระจกบานอื่นเนี่ยจะเป็นแบบ ยู วี cut นะ ซึ่งเนี่ยตรงนี้ก็เป็น ยู วี cut นะครับผม บานนี้ด้านหลังก็จะเป็นแบบ ยู วี cut ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคเนี่ยมือเปิด เป็นโครเมียมนะ มีระบบ keyless ต่างๆ แล้วก็ในรุ่น e-Power นะครับ เซ็นเซอร์คลิก เตะเปิดเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้นะ ซึ่งไม่ต้องขยับไปตามประตูอะไรแล้วนะครับ โอเคไล่มาเลย คันนี้เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าหลังคาของเขาเนี่ยมันเป็นสีดำนะ ตัดกับสีของตัวรถเนี่ย ซึ่งทาง Nissan ครับเขาจะมีให้เลือกเป็นแบบสีแบบโทนเดียวเลย หรือว่าตัดด้วยแบบ two-tone หลังคาดำนะครับ โอเคขยับมาเลยด้านข้าง นี่อยากให้ดูด้านท้าย ด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างมีความแบบ ก็คือมันจะตัดตัดแหละตามสไตล์แบบรถตู้นะ แต่ว่า detail การออกแบบต่างๆ เพื่อนๆจะเห็นได้เลยตั้งแต่เมื่อกี้ผมไล่มาเนาะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนี่ยตัวชุดกันชนของเขาครับ มันจะมีความดีไซน์ที่แบบว่าเหมือนเราติดตั้งสเกิร์ตเข้าไปเลย มันจะไม่มีแบบเหมือนมาแปะแปะอยู่อีกชิ้นหนึ่งนะ ก็จะดีไซน์ออกมาแบบนี้เลยนะครับผม ฝาท้ายด้านหลังก็ยังคงเอกลักษณ์เนาะ เป็นเปิดแบบสองชิ้นได้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็มี โลโก้ Nissan นะ มี ใบปัดน้ำฝนหลัง มีตัว ไล่ฝ้ากระจกหลังไฟเบรกดวงที่สามนะครับผม มีกล้องแล้วก็มีคาดยาวตรงนี้นี่ดีไซน์ ก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Serena ของเขาอยู่นะ นี่มีคำว่า Serena เว้นระยะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็นี่ด้านขวาเขียนว่า e-Power นะครับ ด้านซ้ายเขียนว่า Highway Star มันเป็นเหมือนรุ่นย่อยรุ่นหนึ่งที่อยู่ระดับบนๆที่ญี่ปุ่นครับ ซึ่งในรุ่นเนี้ยก็คือนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมเปิดฝาท้ายให้ดูเนาะ อันนี้มันเปิด ไฟเป็นเป็นเหมือนกลอนไฟฟ้านะเมื่อปุ่มกดแล้วก็เปิดขึ้นมานี่ คือด้วยความเป็นรถตู้อะครับ มันก็จะค่อนข้างมีฝาท้ายบานที่ใหญ่เนาะเนี่ยเนี่ยเปิดมาละผมสูงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะหัวก็จะแบบ พอดีพอดีเลย แล้วเราก็จะเห็นเนี่ย ที่บรรทุกสัมภาระท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลึกอยู่ประมาณนี้นะอันนี้เบาะแถวที่สามกลางอยู่นะครับเพื่อนๆมันสามารถที่จะ ปรับพับแล้วก็ออกไปด้านข้างแล้วก็ไม่บังตัวกระจกด้านข้างตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวเราทำให้ดูเนาะ อันนี้ก็เป็นที่แล้วก็ด้านล่างเปิดออกมาก็มี ช่องที่ลึกลงไปอยู่ ประมาณหนึ่งนะสามารถวางของวางอะไรได้ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคือรุ่นนี้อะ ผมเปิดให้ดูปกติอะเวลาเราใช้งานอะคือ ถ้าแบบบางทีเราจอดติดหรืออะไรอย่างเงี้ยการเปิด ฝาท้ายอะแบบเต็มๆอย่างเงี้ยมันจะทำให้ เปิดใช้งานไม่สะดวกเนาะแต่ว่าการเปิดแบบ แยกส่วนเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราหยิบของหรือว่าเปิดใช้งานเนี่ยได้อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะครับวิธีการเปิดครับเพื่อนๆก็จะคนละตำแหน่งกับตัวบานใหญ่นะนี่มันจะอยู่บริเวณโลโก้ Nissan ครับเพื่อนๆล้วงไปด้านล่าง อ่าเป็นกลอนไฟฟ้าเหมือนกันนี่ มันก็จะใช้พื้นที่ตรงเนี้ย สั้นกว่าเนาะถ้าซึ่งเป็นบานใหญ่มันก็จะยาวมาแบบนี้เลยอ่ะแต่นี่มันก็จะ เปิดแบบนี้ได้ครับแล้วก็ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันห่างกับหัวผมมากกว่าเวลาเราเปิดบานใหญ่ด้วยนะอ่าเห็นไหมเนี่ยเราก็สามารถจะหยิบของ ตรงนี้ได้เลยเนี่ยล้วงเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวเวลาแบบบางทีเราใส่ของเยอะมากครับแล้วเราเปิดทั้งบานเลยอะ เราก็อาจจะกลัวของหล่นเนาะอันนี้เราก็ไม่ต้องกลัวเลยเหมือนแบบ หยอดหยอดหยอดหย่อนหย่อนเข้าไปได้เลยนะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของประตูท้ายที่สะดวกมากๆทีเดียวนะซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะ สำหรับเจ้า Nissan SERENA เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้ามาใน SERENA e-Power กันดีกว่าอ่า ในโห ต้องบอกว่า ดูพรีเมียมดูทันสมัยมากทีเดียวนะสำหรับเจ้า SERENA e-Power นะครับผมโอเคสัมผัสแรกเลยเบาะที่นั่ง ตัวนี้มาพร้อมกับเบาะที่นั่งที่หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะ อ่าเนี่ยผมให้ดูเลยตัวนี้อันนี้เป็นฝั่ง ผู้โดยสารนะครับมันจะเป็นหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีที่เท้าแขน แยกของเบาะแต่ละตัวมาให้เลยนะ เบาะค่อนข้างมีความแบบดูหนาๆแล้วก็นุ่มๆอยู่นะครับให้ฟีลเหมือนนั่งแบบ เหมือนนั่งเก้าอี้โซฟาที่บ้านอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ตัว headroom เนี่ยคือ กว้างมากๆนะครับผมทัศนวิสัยด้านหน้าผมมองไปตอนเนี้ยคือกระจกบานหน้าเขาค่อนข้างที่จะกว้าง แล้วก็ใหญ่โตมากๆไม่แล้วก็มีกระจกตรงนี้มันก็ช่วยในเรื่อง ตัวบังสายตาอะไรได้ดีมากทีเดียวสามารถมองได้อย่างชัดเจนนะครับในเรื่องทัศนวิสัยนะแล้วก็ตัวเนี่ย แดชบอร์ดของเขาครับเพื่อนๆตรงนี้มันจะมีความลึกอยู่นะอ่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับผมแล้วก็จะไม่ได้เป็นแบบ layer เหมือนสองชั้นเหมือนในรุ่น S Hybrid แล้วนะตัวหน้าจอเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะว่า จะมีลักษณะเกือบจะเป็น หน้าจอเดียวกันนะแต่ว่าเขาจะมีแบบเนี่ย นิดนึงเหลื่อมกันอยู่นิดนึงนะครับผมซึ่งขนาดหน้าจอเนี่ยในส่วนของตัว cluster ดิจิตอลเนี่ยบอกข้อมูลการขับขี่ของตัวรถนะครับผมขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะส่วนจอกลางก็เป็น สิบสองจุดสาม นิ้วเหมือนกันนะครับผมจอนี้มีปรับภาษาไทยได้นะแต่ว่าจอตรงนี้ผู้ขับขี่จะปรับในเรื่องของภาษาไทยไม่ได้นะครับ โอเคพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยดีไซน์ใหม่นะโลโก้ Nissan ใหม่ multifunction ด้านซ้ายด้านขวาควบคุมในส่วนของระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติอัจฉริยะตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับจะค่อนข้างมีรูปทรงแบบ ท้ายตัดนะครับผมหุ้มหนัง อ่าประมาณนี้เลยนะแล้วก็มีตัว auto brake hold นะครับผมเบรกมือไฟฟ้าสวิตช์ต่างๆเนาะแล้วผมให้ดูหน้าตา กุญแจเขานิดนึง อ่าเป็นลักษณะแบบ แท่งๆประมาณนี้ออกสีด้านๆดำๆนะครับ มีที่วางแก้วตรงนี้นะก็คือมีช่อง ปรับอากาศแอร์เปล่าเนี่ยผมให้ดูด้านข้างตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยแล้วก็ลวดลายตรงเนี้ย texture มันจะมีความแบบเป็นไม้ๆแล้วก็ไม่เรียบอยู่นะครับโอเคขยับมาตรงกลางผมไล่ให้ดูเลย มีสวิตช์แบบหลักๆเลยเนี่ยมีอยู่ตรงนี้นะในส่วนของชุดควบคุมระบบเสียงปรับ volume อะไรตรงนี้หมุนได้จากตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีปุ่มเหมือนคีย์ลัด shortcut ตัวกล้องกดปุ๊บมันก็จะแสดง ตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยบน หน้าจอตรงนี้เลยนะกดได้จากตรงนี้เลยนะครับขยับมาด้านล่างก็จะเห็นแผงควบคุมที่เป็น ระบบสัมผัส แล้วก็จะมีปุ่มๆมีสวิตช์หมุนๆอันนี้ก็เป็นระบบปรับอากาศ สามโซนนะซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังซึ่งด้านหลังเราสามารถที่จะเปิดปิดแล้วก็สั่งการได้จากบริเวณแผงควบคุมตรงนี้เลยแล้วก็นี่เพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีตัวเลขบอก ก็คือปรับอุณหภูมิเฉพาะด้านหลังก็ได้นะครับ ขยับมาด้านล่างก็จะมี ปุ่ม อี วี Mode แล้วก็ e-Pedal นะครับซึ่งในรุ่น e-Power ใน SERENA เนี้ยสามารถที่จะกดเปิดใช้งานได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าเราจะขับขี่อยู่ในโหมดการขับขี่ใดก็ตามนะครับผมก็คือจะเป็นไปตามเงื่อนไขแหละอย่างโหมด อี วี เนาะก็อาจจะต้องดูในเรื่องของตัวแบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับผมเกียร์ จะไม่ได้เป็นแบบ คันเกียร์โยกแบบ S Hybrid นะจะเป็นปุ่มกดนะครับนี่ P R N D B แบบเข้าใจง่ายใช้งานง่ายแล้วก็ ตำแหน่งเนี่ยก็คือเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเอื้อมนิดเดียว สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับ ด้านล่าง มีที่วางของนะ มีแผงกันลื่นนะ มีช่อง ยู เอส บี Type C Type A มาให้นะครับผมมีช่องวางของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็นี่จุดนี้ ที่แตกต่างจากรุ่น S Hybrid นะ S Hybrid เนี่ยมันจะเป็นพื้น แบบเรียบแล้วก็ราบ แล้วก็สามารถที่จะเดินไปด้านหลังได้นะ แต่ว่าในรุ่น e-Power เขาจะมีเหมือน แท่นขึ้นมาแล้วก็มีถาด วางของได้นะครับ ตรงนี้ซึ่งจะแตกต่างกันเนาะอ่าก็ประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้าในรุ่น e-Power เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าด้านหลังเป็นยังไงครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเนาะว่า Kick Sensor ประตูสไลด์ด้านข้างเป็นไง ซึ่งสามารถที่จะใช้งานได้ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยครับ โดยเซ็นเซอร์ก็จะอยู่บริเวณ ช่องตรงกลางตรงนี้เลย ระหว่างประตูหน้าแล้วก็ประตูสไลด์ด้านข้างนะครับผมก็นี่เตะเข้าไปเลยง่ายๆนะครับ มันก็จะมี เสียงเตือนขึ้นมาอ่ะประตูสไลด์ก็จะทำงานเนาะแล้วก็อยากจะปิดก็เตะได้เหมือนกันนะครับ ก็เนี่ยเตะกลับเข้าไป ได้เหมือนกัน ง่ายๆครับเพื่อนๆไม่ต้องแบบ เหมือนหาหรือหาเซ็นเซอร์อะไรให้ดูยุ่งยากนะใช้งานง่ายทีเดียวแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ครับเราขยับมาที่เบาะนั่งแถวที่สองกันบ้างดีกว่า ก็ยังคงเป็นเบาะแบบ ตัวเดี่ยวเนาะด้านซ้ายด้านขวาสองตัวนะครับเพื่อนๆซึ่งมาพร้อมกับอ่ะ เข็มขัดนิรภัยนะแล้วก็มีที่เท้าแขนทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับเนี่ยผมอยากให้ดูตัวเบาะเนาะมันก็จะล้อไปกับด้านหน้าเนาะเป็นวัสดุหุ้มหนังสังเคราะห์นะครับผมมีผสมผ้าด้วยนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนหนังทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตัวเบาะสามารถปรับ อ่ะเนี่ยขยับด้านซ้ายด้านขวาได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ตรงกลางเพื่อให้คนสามารถเดินอะไรอย่างนี้ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ปรับเอนปรับอะไรเนี่ยเป็นแบบ แมนนวลทั้งหมดเลย แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากๆอยู่แล้วนะใน SERENA เนี่ยด้วยความที่มันเป็นประตูสไลด์ครับเพื่อนๆความกว้างในการลุกนั่งเข้าออกเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย แล้วก็ใครที่มีครอบครัวครับมีคาร์ซีทของเด็กๆ หรืออะไรเงี้ยเวลาจะอุ้มลูกอุ้มอะไรเงี้ยคือมันสะดวกมากๆมันไม่ต้องคอยระวังด้านบนศีรษะมากครับรถแบบนี้มันค่อนข้างที่จะได้เปรียบเรื่องการเข้าออกห้องโดยสารเนี่ยที่ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายการก้าวขึ้นลงเนี่ยคือมันสะดวกสบายมากๆมันไม่ใช่รถตู้ที่แบบมีขนาดที่แบบสูงหรืออะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ยังมาพร้อมกับประตูสไลด์ด้านข้างที่เป็นไฟฟ้านะสามารถจะสั่งการจากอ่าด้านข้างตัวประตูได้เองหรือว่ามีสวิตช์ควบคุมที่บริเวณผู้ขับขี่ก็สามารถที่จะควบคุมตัวชุดประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีนี่ด้วย อ่าม่าน บังแดดนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่ใช้ได้ทีเดียวเนาะก็จะแบบโปร่งแสงนะไม่ได้แบบว่าถึงกับปิดทึบนะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้ไล่ดูเลยดีกว่า ตัวถาดด้านหลังสำหรับผู้โดยสารแถวที่สองนะครับผมเนี่ย ก็ยังคงมีถาดนะมีที่วางแก้ว อะไรต่างๆได้นะครับซึ่งดีไซน์จะเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนว่าต่างกับรุ่น S Hybrid นะครับอันนี้เขาจะเหมือน เปิดลงเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะก็จะแตกต่างกันแต่ว่าก็ สามารถใช้งานในลักษณะเดียวกันมีมีคอแขวนอะไรต่างๆตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคเนี่ยผมลองนั่งให้ดูเนาะ ผม ย้ำอีกทีผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรเดี๋ยวจะลองปรับ ให้แบบเหมือนนั่งสบายๆเนี่ยถ้านั่งก็จะประมาณนี้นะครับ เหมือนนั่งโดยสารปกติเนาะ ก็จะไม่ได้แบบก้นชิดมากพื้นที่ด้านหน้าอะไรก็ยังเหลือๆนะครับพื้นที่เหนือศีรษะเนี่ยต้องบอกว่าเหลือแบบ เยอะมากๆเหลือเฟือเลยนี่แล้วก็ด้านบนอยากให้ดูตรงนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวแผงควบคุมระบบปรับอากาศด้านหลังนะซึ่งควบคุมได้จากด้านหน้าแล้วด้านหลังก็สามารถที่จะปรับเองก็ได้แล้วก็ใกล้ๆก็จะมีตัวไฟตรงนี้อยู่นะครับผมก็เปิดพร้อมกับประตูหรือว่าสั่งเปิดเองก็ได้นะแล้วก็ช่องปรับอากาศของเขาจะอยู่ด้านข้างครับเพื่อนๆตรงนี้ ก็หน้าตาแบบปกติเนาะไม่ได้แบบ อลังการอะไรนะครับก็ตรงนี้ใช้งานง่ายเข้าใจง่ายได้ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นี่ด้านหลังเบาะ แอบเห็น อะไรเอ่ย เป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับเพื่อนๆมีฝาปิดด้วย <laughs> สองฝั่งนะด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวานะครับตรงนี้ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแถวที่สองเดี๋ยวแถวที่สามยังไงขยับเข้าไปดูกันหน่อยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขยับเข้าไปที่เบาะแถวสามกันบ้างดีกว่าของเจ้า SERENA e-Power นะครับโอเค ให้ดูตรงนี้ก่อนนี่บริเวณด้านหลังเบาะแถวสองครับเพื่อนๆเขาจะมีถาด วางของวางแก้วนะซึ่งใน S Hybrid ไม่มีนะอ่าแต่ว่าในรุ่น e-Power ก็มีเพิ่มเข้ามาให้นะครับผมโอเคอ่าเมื่อกี้ผมปรับเบาะแถวสองค่อนข้างเหลือที่บริเวณ legroom อยู่นะอ่ะดูเบาะแถวสาม ผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรนะครับสูงพื้นที่ legroom ก็ยังเหลือนะแล้วก็ตัวเบาะ รองก้นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็กว้างมากทีเดียวนะครับผมส่วนพนักพิงเนี่ยก็อาจจะต้องหนีดันตัว หมอนรองศีรษะขึ้นมาด้านบนนะครับผม ก็จะนั่งพิงได้ค่อนข้างที่จะพอดีมีความกว้างขวางแล้วก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะเนื่องจากว่าพื้นที่เหนือศีรษะก็ยังเหลือๆอยู่แล้วก็กระจกด้านข้างตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะ ใหญ่มากๆเลยนะครับผมมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่านั่งโดยสารเบาะแถวที่สามแล้วจะอึดอัดนะครับแล้วก็ยังมีช่อง ยู เอส บี Type C นะทั้งสองฝั่งมาให้ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าให้ความใส่ใจเนาะกับการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยทุกที่นั่งเลยนะครับผมโอเคก็ กว้างขวางทีเดียวนะสำหรับเจ้า SERENA e-Power รุ่นนี้ครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบของการปรับเบาะใน Serena นะครับ นี่เราสามารถที่จะปรับเบาะให้ราบแล้วก็นอนได้แบบว่ายาวๆสบายๆเลยนะ อันนี้ผมเกรงใจนิดนึงนะ ใส่รองเท้าอยู่นะครับ แต่นี่เราสามารถที่จะนั่งจากเบาะแถวที่สามเนี่ยแล้วก็ยืดขาหรือว่านอนได้แบบยาวๆเลยในรถนะครับโหเรียกได้ว่า คือมันมีความอเนกประสงค์มากสำหรับเบาะของเจ้า Serena นะ แล้วผมย้ำอีกทีนะเบาะแถวสามของเขานะ ปรับพับ แล้วยกขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่บังกระจกด้านข้างตรงนี้อีกด้วยนะครับ ตอนนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการปรับเบาะนั่งแถวที่สามกันบ้างดีกว่า ว่าสามารถที่จะปรับอะไรยังไงได้บ้างนะครับผมมาดูว่า เขาสามารถที่จะปรับเอนได้ขนาดไหนนะเพื่อนๆนี่ ก็คือปรับได้แบบ นอนลงมาเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะครับเนี่ยผมลองปรับให้ดูนะเนี่ยสองฝั่งเลยนะ เนี่ยอันนี้มันจะมีความเกยกันอยู่เพราะว่าปรับ เดินหน้า กับด้านหลังเนี่ยไม่เท่ากันอยู่นะผมลองปรับให้ดูนะ แล้วก็ตัวเบาะอย่างที่ผมบอกไปครับมันสามารถที่จะปรับพับแล้วก็ พับเก็บขึ้นไปด้านข้างได้นะแต่สำหรับเบาะถ้าเป็นด้านซ้ายนะก็ ต้องถอดตัวหมอนรองศีรษะตรงกลางออกก่อนนะครับผมแล้วมันก็จะมี ตัวคล้ายๆเป็นเชือกนะอยู่ด้านล่างนะครับผมเขาก็จะพับ แล้วก็ดึงตรงนี้เก็บขึ้นไปนะครับแล้วมันก็จะมีขอ เกี่ยว ใช่ตรงนี้ละมั้ง
ใช่ใช่
อ๋อมันก็จะปรับ อะไรต่างๆได้นะครับเพื่อนๆนี่มันก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะตัวเบาะนั่งแถวที่สามที่เวลาแบบ พับเก็บขึ้นไปแล้วแล้วที่ผมบอกว่ามันจะไม่บัง กระจกด้านข้างตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความอเนกประสงค์ในการขนสัมภาระที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้มันมันพับเก็บได้นะไม่ใช่ไม่ใช่โดโดเดเดอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะราบไปอย่างนี้นะครับผม เวลาปลดก็คลายเนาะ แล้วก็กางอย่าลืม ที่จะกางตัวนี้ขึ้นมานะเพื่อให้ให้เขาเวลาลงไปแล้วเนี่ยเราก็กดลงมามันก็จะล็อก ก็ดึงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ปรับพนักพิงตรงนี้ได้เลยนะ ด้านหลังเนี่ยจริงๆถ้าไม่ได้มีนั่งสามคนอะไรเงี้ยตัวนี้ก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะแต่ว่าก็อย่าลืมเอาไป ถ้าไม่ได้ใช้แล้วเอาไปเก็บไว้เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการปรับเบาะแถวสามของเจ้า Serena ครับ สำหรับความปลอดภัยนะครับใน Nissan SERENA e-Power เนี่ยก็เรียกได้ว่าทาง Nissan ก็ติดตั้งระบบความปลอดภัยเนี่ยเป็นมาตรฐานแล้วก็ให้มาแบบครบๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ช่วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบอัจฉริยะนะระบบเตือนจุดอับสายตานะครับผมระบบหน่วงพวงมาลัยให้รถกลับมาอยู่ในเลนนะครับระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าพร้อมเบรก อัตโนมัตินะรวมไปถึงระบบ Rear Cross Traffic นะครับเตือนขณะถอยหลังและระบบอื่นๆอีกมากมายครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เพื่อนๆได้ชมด้านข้างนี้เลยครับ ตอนนี้ครับเพื่อนๆเราก็อยู่กับ Nissan SERENA S Hybrid นะครับผมก็เรียกว่าเป็น โฉมโมเดลที่จำหน่ายแล้วนะ ซึ่งตอนนี้ครับเราจะมาพาไปดูกันว่ามันมีความแตกต่างอะไรกับตัว e-Power กันบ้างนะครับ นอกจากเรื่องของ ขุมพลังเนาะที่แตกต่างกันนะครับผมนี่เห็นได้ชัดเลยด้านหน้าของเขา ดีไซน์ของเขาเนี่ยจะแตกต่างกับตัว e-Power อย่างชัดเจนนะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชุดไฟตัวกระจังหน้าชุด V-Motion เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะเป็น V-Motion แบบคนละ generation กันนะเพื่อนๆแต่ว่าดีไซน์ตัวรถเนี่ยโดยรวมๆแล้วครับมันยังเป็น เอ็ม พี วี ขนาดกลางเนาะที่เน้นห้องโดยสารที่สะดวกสบายเนาะทั้งการขับขี่การนั่งโดยสารด้านหลังประตูสไลด์ทั้งสองข้างนะครับแต่ว่าเนี่ยดีไซน์ detail ต่างๆเนี่ยจะแตกต่างกันดูชุดล้อของเขาเนี่ยก็จะแตกต่างกับตัวที่เป็น e-Power นะครับผมอันนี้มันจะเป็น ล้อแบบสีแบบโทนเดียวเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะเห็นไหมมันก็จะดูแบบอ่ะ plain ๆธรรมดาเนี่ยด้านข้างมีคำว่า S Hybrid นะแล้วก็เนี่ย อันนี้มันจะมีเหมือนลักษณะเหมือนเป็นสเกิร์ตด้านข้างนะแต่ตัว e-Power ก็จะไม่มีนะครับผมประตูสไลด์สองข้างเหมือนกันอ่ะมาดูด้านท้ายด้านท้ายของเขาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างมีความแบบตัดดูเหลี่ยมๆเหมือนกันแต่ว่าตัวชุดไฟของเขาครับจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่านะจะไม่ได้เรียวเหมือนกับตัวใหม่นะครับผมแต่ว่าเอกลักษณ์ของประตู ท้ายแบบ Dual เนี่ยที่สามารถจะเปิดแบบแยกส่วนได้นะครับเปิดแบบเป็นบานใหญ่ๆเลยหรือว่าจะเปิดแค่ตรงส่วนด้านบนตรงเนี้ยก็ทำได้ครับเพื่อความสะดวกในการใช้งานเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนครับ และนี่ก็คือภายในของตัว S Hybrid นะครับเพื่อนๆจุดที่แบบชัดๆเลยนี่ก็คือบริเวณแดชบอร์ด การออกแบบเนี่ยหัวเกียร์แบบเนี้ยตัว e-Power ก็จะไม่มีละเกียร์ e-Power มันก็จะเป็นแบบกดปุ่มแล้วนะครับผมตัวชุดหน้าจออะไรต่างๆเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบสอง layer เนาะมีจอกลางมีในส่วนของตัว ตรงนี้เป็นหน้าจอ บอกข้อมูลตัวรถต่างๆเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมดีไซน์ค่อนข้างที่จะแบบมีความเป็นแบบคนละ generation อย่างชัดเจนนะครับรวมไปถึงเนี่ยชุดพวงมาลัยต่างๆปุ่มควบคุมการออกแบบระบบปรับอากาศอะไรตรงนี้ครับเรียกได้ว่าแตกต่างทั้งหมดเลยแล้วก็เนี่ยขยับมาตรงนี้ครับตัวเบาะที่นั่งของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าอันนี้มันจะเป็นเหมือน เป็นผ้าๆนะแต่ถ้าว่าตัว e-Power ครับก็จะเป็นในลักษณะของเบาะหนังสังเคราะห์สีดำนะครับผมตรงนี้ก็จะแตกต่างกันหมดทีเดียวนี่แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ครับ ในรุ่น S Hybrid เนี่ย เขาสามารถที่จะเดินเนาะไปสู่เบาะแถวที่สองได้จากบริเวณ ที่นั่งตอนหน้าตรงนี้เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมนั่งให้ดู เนี่ยผมนั่งให้ดู ตัว S Hybrid สามารถที่จะนี่ขยับ นะผมสามารถขยับเอาขาลอดไปที่เบาะหลังได้เลยแต่ว่า e-Power จะไม่ได้ครับ e-Power เนี่ยเขาจะมีเหมือนถาดวางของอยู่ตรงนี้นะเนื่องจากว่าด้านใต้ของเขาเนี่ยมีแบตเตอรี่ของตัวขุมพลัง e-Power อยู่นะครับส่วนด้านหลังเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ มาที่เบาะนั่งแถวที่สองของ S Hybrid กันนะครับ รายละเอียดก็ต้องบอกว่า ความโอโถงเนาะความสบายการออกแบบต่างๆเนี่ยก็เหมือน กับตัว e-Power เนาะยังคงไว้ซึ่งความสบายอยู่ แต่ว่าจะมีในส่วนของดีไซน์อะไรเล็กๆน้อยๆที่แตกต่างกันเนาะนอกจากตัวเบาะที่อันนี้เป็นผ้านะแต่ e-Power เป็นหนังสังเคราะห์สีดำแล้วก็เนี่ยตัวโต๊ะตรงนี้ครับเพื่อนๆดีไซน์อะไร detail เนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าโต๊ะมีเหมือนกันนะครับผมแต่ในรุ่น S Hybrid เนี่ยเบาะที่นั่งด้านหลัง ตัวเบาะแถวสองตรงนี้ครับจะไม่มีโต๊ะนะแต่รุ่น e-Power จะมีโต๊ะมาให้นะครับผมเนี่ยส่วนการขยับ ตัวเบาะ นะเนี่ยขยับซ้ายขยับขวาเดินหน้าถอยหลังเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นความอเนกประสงค์ของเจ้า ตัว SERENA อยู่แล้วนะครับผมเนี่ยก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้างหลังเนี่ยความสบายของผู้โดยสารก็เรียกได้ว่ายังคงไว้ในรุ่น S Hybrid แล้วก็ e-Power อยู่ครับ และนี่ครับก็คือทั้งหมดครับกับเจ้า Nissan SERENA e-Power ครับที่ในวันนี้ครับเปิดตัวในประเทศไทยของเราแล้วครับอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งล็อตแรกครับก็เรียกได้ว่าจะเป็นการนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งล็อตต่อๆไปเนาะจะเป็นการนำมาเข้าจากประเทศมาเลเซียหรือว่าอะไรยังไงก็รอติดตามนะครับผมข่าวสารจากทาง Nissan ผ่านทางเว็บไซต์ Autodeft ของเราได้เลยนะครับผมแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับรุ่น SERENA S Hybrid ก่อนหน้านี้ก็เรียกได้ว่ายังมีจำหน่ายแล้วก็ทำตลาดเนี่ยไปคู่กับตัวขุมพลัง e-Power เนาะซึ่งแน่นอนครับเพื่อนๆมันจะมีราคาที่แตกต่างกันเป็นทางเลือกครับให้กับลูกค้าเนี่ยได้เลือกว่าคุณครับเหมาะสำหรับรุ่น S Hybrid หรือว่ารุ่น e-Power ที่ได้เปิดตัวล่าสุดนี้นะครับใครสนใจครับก็อย่าลืมครับไปสัมผัสไปทดลองขับครับได้ที่โชว์รูม Nissan ทั่วประเทศเลยนะครับผมวันนี้ครับผมท็อปทาโร่และทีมงาน Autodeft ของเราครับต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยวันนี้ท็อปทาโร่ลาไปก่อนสวัสดีครับ